เราได้ปฏิบัติมาเป็นประจำ การภาวนานั้น เราก็ทราบดีอยู่แล้ว เราภาวนาทุกวัน ฟังทุกวันดูทุกวัน พอที่จะรู้พอที่จะเข้าใจได้ ถ้าเราพยายามที่จะทำความเข้าใจ เราพยายามตั้งใจสังเกต เพราะทุกอย่างเรารู้ได้ไม่ใช่ว่ารู้ไม่ได้ จิตดีเราก็รู้ได้ไม่ใช่ว่ารู้ไม่ได้ จิตไม่ดีเราก็รู้ได้ จิตไม่สงบเราก็รู้ได้ เวลาจิตสงบเราก็รู้ ความรู้เหล่านี้แหละ เมื่อรวบรวมความรู้เข้ากันแล้ว เราก็จะได้ ว่าอันไหนมีประโยชน์อันไหนไม่มีประโยชน์ อันไหนควรละอันไหนควรเจริญ อันไหน ให้บังเกิด ความสงบความสุข จิตไม่เป็นสมาธิก็ได้เป็นสมาธิ จิตไม่เคยสงบก็สงบ จิตไม่เคยมีปัญญาก็มีปัญญา ความคิด ปลอดโปร่งผ่องใสในจิตในใจ มีอุบาย เครื่องออก จากทุกข์ออกจากเวรออกจากภัย ดำเนินจิตใจเข้าสู่ ความสงบ สิ่งเหล่านี้ไม่เป็นสิ่งที่เหลือวิสัย ที่เราทั้งหลายจะรู้ไม่ได้ เห็นไม่ได้ เพราะธรรมธาตุที่รู้ของเรายังมีอยู่ เพราะฉะนั้น เราต้อง สอดส่อง ดูโดยความรอบคอบ โดยความถูกต้องตามหลักธรรม ที่พระพุทธเจ้าพาประพฤติปฏิบัติมา ไม่ใช่ว่า สักแต่ว่าทำ สักแต่ว่าปฏิบัติ เอาแต่ความคิดของเรา เอาแต่สิ่งที่เราชอบ จะถูกทำหรือไม่ถูกทำ จะเป็นไปเพื่อความ สงบหรือไม่สงบ เราก็ไม่ ตรวจ วิจัยวิจารณ์ ให้มันตรงถูกต้อง การภาวนาอาศัยจิต มีความเห็นตรงเห็นชอบ เห็นถูกต้องด้วย การปฏิบัติจึงจะถูกต้อง ถ้าจิตเห็นไม่ตรงการปฏิบัติก็ไม่ตรง จิตไม่เห็นไม่ชอบ การปฏิบัติก็ไม่ชอบ การกระทำก็ไม่ชอบ เพราะฉะนั้น การตั้งจิตไว้ในที่ชอบเป็นสิ่งที่สำคัญ ในธรรมที่ถูกต้อง ในการภาวนามหาสติปัฏฐาน ท่านให้ตั้งสติ อยู่ที่กายในกาย ชื่อว่าสติระลึกชอบคือระลึกกาย กายของเราก็มีอยู่ สติของเราก็มีอยู่ ยัง ขาดความเพียร พยายาม ถ้าเรายกจิตขึ้นสู่ความเพียร ความพยายามระลึก กายในกาย ด้วยความเชื่อมั่น ด้วยความเพียรที่ชอบ ด้วยการระลึกชอบ ด้วยการตั้งไว้ในชอบคือกาย เราก็จะได้รู้กายในกาย กำจัดความหลงเข้าใจผิด เพราะความหลงนี่เป็นตัวสมุทัยที่ทำให้เข้าใจผิด เป็นตัวที่จะ พลิก ทุกข์ขึ้นมา ให้เราทั้งหลาย ได้รับได้เสวยสิ่งที่เราไม่ต้องการ สิ่งที่ทนได้ยาก จะต้องอดจะต้องทนจะต้อง ดิ้นรนแก้ไขเพราะทุกข์ ตัวนี้เอง ที่มาจากสมุทัย คือความหลง ตัวโมหะ ที่เราไม่ได้พยายามแก้ไข ให้หมดไปจากจิตใจของเรา ความหลงคือหลงอะไร พระพุทธเจ้าให้ภาวนาพิจารณากายก็คือเราหลงกายนี่เอง สำคัญ ในกาย กายในกายไปอย่างอื่น ไม่เห็นเป็นธรรม ถ้าเราเห็นเป็นธรรมแล้ว กายของเรานี่ ปุโรนานัปการสะอสุจิโน เต็มไปด้วยของไม่สะอาด มีประการต่างๆนี่ธรรมท่านว่าอย่างนี้ เราไปหลงเข้าใจว่าเป็นไป เป็นของสะอาด น่านิยมชมชอบ น่ายึดถือ เข้าใจหลงเข้าใจว่าจะได้ความสุข นั่น แต่ตามธรรม ธรรมท่านว่าไม่สะอาด เพราะฉะนั้นความเห็นของเรากับความเห็น ในทางธรรมนั้น ใครจะเป็นความจริงกว่ากัน ที่พระองค์ว่าไม่สะอาดกับเราเห็นว่าเป็นของสะอาด เราพิจารณาดูที่ เราควรเชื่อตัวเองหรือควรเชื่อธรรม ดูให้มันชัด อัตถิอิมัสมิงกายเยนั่นสิ่งที่ไม่สะอาดเหล่านั้นมีอยู่ในกายนี้ กายของเราเนี่ย ไม่ใช่อยู่ที่อื่น เมื่อเราเห็นกายของเราเต็มไปด้วยของไม่สะอาด กายคนอื่นมันก็มีประเภทเหมือนกัน มีสภาวะเหมือนกัน เกิดมา จากที่แห่งเดียวกัน อยู่ได้ด้วยวัตถุอันเดียวกัน ที่มาทนุบำรุงต่างๆถ้าเราพิจารณาให้ชัดแล้ว มันเป็นความจริง ที่พระพุทธเจ้าพระองค์ รู้ธรรมเห็นธรรมพระองค์ก็ได้ตรัสรู้ธรรมอันเป็นความจริงที่มีอยู่ อยู่ทุกทุกคนไม่ใช่ว่าไม่มี เปิดเผยอยู่ตลอดเวลาไม่ใช่ว่าเป็นสิ่งปกปิด แต่เราล่ะพยายามปกปิดไม่อยากรู้ไม่อยากเห็น อยากแต่สลัดหนีไปรู้ไปเห็นสิ่งอื่น ตามความหลงเข้าใจผิดของเราเอง ถ้าเราพิจารณา ตลอดเวลา ต้องรู้ได้ต้องเห็นได้ต้องสงบได้การรู้กาย ในกายตามความเป็นจริงที่ว่าเต็มไปด้วยของไม่สะอาดตามธรรมที่ท่านชี้บอกไว้ จิตใจของเราก็ย่อมสงบ ย่อมผ่องใส แต่เห็นร่างกายนี้ไม่สะอาด แทนที่จิตใจจะสกปรกไปด้วยตรงกันข้าม จิตใจ สะอาด ไม่มัวหมอง ถ้าเห็นร่างกายเป็นของสะอาดจิตใจก็มัวหมองเต็มไปด้วยกิเลส ความยินดีความปรารถนาความหลงไหล สร้างกรรมอันเป็นอกุศลได้ เพราะฉะนั้น เราควร พิจารณาตามธรรม เราดูทุกส่วน มันสะอาดตรงไหนตั้งแต่เกศาผม ก็ล้วนแต่เป็นของไม่สะอาด โลมาขน ก็ล้วนแต่เป็นของไม่สะอาด พิจารณาให้ละเอียดกว่านั้นอีกก็ได้ เพื่อต้องการปัญญาให้ละเอียดให้ชัดยิ่งขึ้นกว่านั้นอีก จนถึงผมมันหลุดร่วงออกไป มีประโยชน์อะไรมีแต่ตัดทิ้งตัดทิ้งมีแต่รังเกียจ ไม่มีของ ของสิ่งไหนที่จะเอาไว้สักอย่าง ไม่มีสิ่งไหนที่จะเจริญหูเจริญใจ ยิ่งเนื้อยิ่งหนังตลอดถึงกระดูก ทุกส่วนแล้ว ถ้ามันกระจัดกระจายออกจากกันแล้ว กลัว เคยอยู่ด้วยกัน นับถือกันรักใคร่กัน พอหมดลมอัสสาสะปัสสาสะแล้ว ร่างกายก็เปลี่ยนแปลงอืดกลิ่นก็เหม็น ทุกส่วนก็สกปรกทั้งนั้นถูกหลอกกลัวผีหลอกไม่เป็นพี่ไม่เป็นน้อง แน่ อันนี้เป็นความจริง ไม่ใช่ลงโทษ เราสามารถเพ่งพินิจพิจารณา นอกจากเป็นของไม่สะอาดแล้ว ยังเต็มไปด้วยโรค ภัยต่างๆ ตรงไหนไม่มีโรค เกิดได้ทุกส่วนของร่างกาย นอกจากโรคแล้วอยู่ไปนานก็คล่ำคล้าอีก ชราอีก มีแต่ทุกข์ นะ เราก็จะได้เห็นทุกข์เห็นโทษตาม ความเป็นธรรม เราจะได้เชื่อในธรรมคำสอนพระพุทธเจ้าว่าพระองค์ทรงกล่าวไว้ดีแล้ว ไม่มีผิดพลาดแต่เราหักหลง เราหักไม่รู้ เราหัก ใฝ่ฝันเข้าใจผิด เพราะฉะนั้นให้ดูให้มันชัดเพราะมันมีอยู่ เราอย่าดูแต่ด้วยตาถ้าเราดูด้วยตาล่ะ สิ่งที่เขาประดับประดาตกแต่งภายนอก ก็เลยหลงถูกหลอก เขาเอาสิ่งอื่นมาทาให้หอมก็สำคัญว่าหอม มันถูกหลอก เขาเอามาย้อม นี่ก็หลงไปตามอาการที่เขาตกแต่งหลอก หารู้ไหมว่าสิ่งเหล่านี้มาจากที่อื่นไม่ใช่มันเกิดธรรมชาติของมัน ธรรมชาติของมันแล้ว เกิดมาจากที่สกปรก เป็นอยู่ด้วยสกปรก อาหารการกินก็ไม่ใช่ของสะอาด เป็นเนื้อสัตว์อบายที่สกปรกทั้งนั้น แต่เราไม่ได้คิดไม่ได้นึกไม่ได้นี่ก็เลย จนเคยชินแล้วก็นึกว่าไม่รังเกียจ แต่ถ้าพิจารณาโดยความจริงนะ รู้ว่าได้มาจากสกปรกแม้แต่ผักก็ต้องใส่ปุ๋ยของสกปรกขึ้นมาอีก งอกงามด้วยของสกปรก เพราะฉะนั้น พระพุทธเจ้าจึงสอนจึงกล้าพูดเต็มปากว่า เต็มไปด้วยของไม่สะอาด พิจารณาดูเห็นชัด ใจเท่านั้นจะรู้ได้ส่วนตามันรู้ไม่ได้ ต้องอาศัยการส่องไปในด้วยจิตใจ แม้แต่อยู่ภายในก็ปกปิดไม่ได้จิตใจนะมันแทงตลอดได้ มันไปเห็นได้อดีตอนาคตมันก็รู้ได้ จากความเป็นจริงด้วยเหตุด้วยผล มันรู้ได้เห็นได้และเชื่อได้เป็นความจริงได้ที่พระพุทธเจ้าสอน เหมือนกับท่านสอนให้พิจารณาในอภินหปัจเจเวกขณะ เรามีความแก่เป็นธรรมดามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา นี่แต่เราส่องดูด้วยใจเราเห็นได้แต่ ดูด้วยตาเราไม่รู้เรายังไม่แก่นั่นเรายังหนุ่ม นะ เรายังไม่เจ็บ เรายังไม่ตาย เลยหลง ถ้าดูด้วยปัญญาแล้ว มันต้องแก่ มันต้องเจ็บได้ตลอดเวลา มันต้องตายแน่นอน มันเห็นได้รู้ได้ ยังเห็นความตายที่ปกปิดที่ ไม่ปรากฏด้วยตา ที่เราไม่เข้าใจว่าตาย ถ้าพูดถึงความจริงแล้วเราตายตั้งแต่วันเกิด พอเกิดมาปรากฏตั้งขึ้นมาแล้วก็ตายไปเรื่อย มันหมดไปหมดไปไม่ได้กลับคืนมานั่นเรียกว่ามัน ตายไปสิ้นไปเรียกว่าขยะวยธรรมมา คือเสื่อมไปและสิ้นไปหมดไปนี่ก็เป็นความตายประเภทหนึ่ง ที่พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสว่าเราเห็นความตายทุกลมหายใจเข้าออก นั่น พวกเราใครบ้างเห็นความตายทุกลมหายใจเข้าออก เห็นแต่เราเป็นเห็นแต่เราดีเห็นแต่เรามีชีวิตอยู่ตลอด เพราะสิ่งที่มันหมดไปหมดไปนั่นเองฉันเรียกว่าตายเพราะไม่กลับสู่ ของเก่าอีกได้ ถ้าเราพิจารณาผมของเราก็ตายมาตั้งแต่เด็กๆก็ตัดทิ้งมาเรื่อยมา เล็บก็ตัดทิ้งเรื่อยมา ร่างกายก็ หมดไปหมดไปตั้งแต่นี้ จึงต้องบำรุงเพิ่มทุกวันทุกวัน ถ้าหากไม่หมดไปไม่เสื่อมไปไม่หมดไปที่เราบำรุงไปมันจะกองใหญ่โตขนาดไหน ถ้ามันสะสมไว้ไม่เสื่อม ไม่หมดไป เพราะที่มันหมดไปเราจึงเสริมขึ้นอีก เพื่อให้มันอยู่ได้ ถ้าเราไม่กินลงไปมันหมดเหี่ยวแห้ง ไปจริงๆยิ่งอดไปนานก็ยิ่งเหลือแต่หนังติดกระดูก นานไปนานเอกมันก็จะผุพังจริงๆเพราะมันมีแต่หมดไม่ไม่มันไม่มีเกิด ไม่มีทางบำรุง ท่านว่าชีวิตนี่เปรียบเหมือนแสงไฟ แสงไฟถ้าเหมือนกับไฟเทียนเนี่ยถ้าไม่มีเชื้อ มันหมดไปตั้งแต่เราจุดที่แรกที่เห็นสว่างต่อเนื่องกันก็เพราะมันเกิดขึ้นสมดุลกันเสมอกับสิ่งที่หมดไป มันจึง เรานึกว่าไฟไม่ดับ แท้จริงมันดับแต่ที่จุดที่แรก เมื่อหมดเชื้อแล้วมันไม่มีเชื้อลุกขึ้นมาอีกมันก็หมดไปจริงๆนี่มันมีเชื้อที่มันลุกให้สม่ำเสมอที่เราไม่เห็นว่ามันดับ ชีวิตของเราก็เหมือนกันหมดทุกลมหายใจเข้าออก หมดไปหมดไปจริงๆนี่พระพุทธเจ้าพระองค์จึงสลดสังเวชเบื่อหน่าย เห็นไม่จีรังยั่งยืนของอัตภาพ เต็มไปด้วยของไม่สะอาด สกปรก น่าเบื่อหน่าย เหลืออดเหลือทน พิจารณาให้เห็นชัด ตามความเป็นจริงจิตต้องสงบต้องสะอาดต้องผ่องใส ถ้าพิจารณาไม่ถึงแล้วมันหลงแล้วมันเพลิน เลื่อนลอยไปต่างๆด้วยอำนาจแห่งความหลง คือสติของเราที่เราฝึกยังไม่เป็นมหาสติ ยังไม่มีฐานตั้งมั่นพอที่จะระลึก ให้ชัดพอเพราะฉะนั้นต้องเพียรพยายาม สมาธิของเราก็ยังไม่มั่นพอ เมื่อสมาธิไม่มั่นปัญญาสอดส่องก็ไม่แจ้งชัด ไม่แทงตลอด มืดทึบไม่ผ่องใส เลยเกิดความสงสัยไม่แน่ใจ ในทางธรรมในคำสอนของพระพุทธเจ้า ขอให้เราทั้งหลายเพียรพยายามตั้งใจ พิจารณาให้เห็นจริง ความจริงมีอยู่แล้วแต่เรายัง ไม่ กระจ่างแจ้งในจิตใจของเรา ต้องเพ่งแล้วเพ่งอีกพิจารณาแล้วพิจารณาอีกเรียกว่าภาวิโตเบาลีกโตทำให้มาก เจริญให้ยิ่ง เจริญไปทำไปทำไปมันต้องรู้แหละ มันต้องเห็น มันต้องชำนาญต้องฉลาด ถ้าเราไม่ลดละ ต้องสลดสังเวชต้องเบื่อหน่าย ต้องได้ความสงบได้ความสุข เห็นอานิสงส์ของการ นับถือพระพุทธศาสนา มีศรัทธาเชื่อมั่น เพิ่มกำลังจิตใจอย่างมั่นคง เพราะฉะนั้นให้พยายามตั้งใจภาวนา สมควรแก่เวลาแล้วจึงเลิกพร้อมกัน